โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมา เล่น Roblox ในแบบ Skibidi Tower Defense นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองใช้ตัวใหม่กันนะครับซึ่ง
อืม
เป็นตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเลยไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ <laughs> ตัวอะไรอ่ะท่านปะ
แล้วถ้าดูแล้วดูความเร็วดิ
เอ้ยอ๋อ เร็วมาก
นี่คุณสองแล้วครับ
เอา
โอเคนะวางตัวต้นเกมเลย
โอเค ก็นะครับไม่รู้ว่าคือตัวอะไรแต่ว่าดูแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูจากปกคลิปก็จะรู้เลยนะว่าเป็นตัวอะไร
ใช่ตัวใหม่มันเป็นยูทูบเบอร์มันเป็นตัวยูทูบเบอร์
อ๋อยูทูบเบอร์ที่มันว่าตอนนั้นน่ะ แป๊บนึงนะขอ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ตายสักทีจะได้ถ่ายมันเนี่ย
มันเป็นตัวยูทูบเบอร์ซึ่งตัวนี้ก็หายากปานกลางไม่ดีขาพูดยากเลยเพราะ
ปานกลาง
มันต้องเป็นแบบ creator เท่านั้นนะ creator เขาถึง
อ๋อ creator เท่านั้น
แต่มันมีคนเอามาแลกด้วยเขาเลยยอมรับเลย
อ๋อ
ยอมรับเลย
ยอมรับเลย
damage ก็แรงนะ
แต่ก็ดีนะดูดีอยู่ดูดีอยู่
damage ก็แรง และก็อีกตัวหนึ่งตัวที่สองแล้ว
เหมือนว่าจะปล่อย skill Robux ได้
ใช่ เฟิร์สกิลมาจะดูที่ว่าไง
skill Robux อ๋อไอตัวนี้เห็นบ่อยในอินเทอร์เน็ตไอตัวเนี้ย
ตัวนับผมนะสามสองหนึ่ง เอาบินไปใช้สกิลอะไรวะ
เดี๋ยว
อีกตัวคนสี
อันนี้ชื่ออะไร อัปเกรดไททันคอมพิวเตอร์แมนอ๋อไอตัวนี้คอมพิวเตอร์แมน
แต่ต้องมาตรงนี้นะตัดดูตรงนี้ ตรงนี้ จริงวางแบบใกล้ชิดถนนแหละอย่าไปใกล้ชิดตรงนี้โอเคโอเค
เกรดเลยปุ๊บ โอ้ยไหวไหมนะเอาไหวอยู่
เนี่ยมันเริ่มไหว
โอ้ มันเร็วจังเลยอ่ะ ไอตัวพวกเนี้ย
มันคูณสองเลย
อ๋อ 2.0 คูณเลย
ไม่เป็นไร
เอา
ถ้ามาวางตรงนี้มาวางตรงนี้มา
ไหน
ตรงนี้ชิดชิด นี่
จึ๊บ เดี๋ยว อุ้ยเสียง โอ้โอ้โอ้เสียงโอ้โห เร็วมากพวกนี้
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้เราเห็นมันค้างด้วย
Oh yeah.
มาแล้วตัวยูทูบเบอร์
ตัวนี้เขาไม่เห็นใครใช้เลยนะเกือบยกฐาน แล้วต้องวางกองหลังวะ
<laughs> ไม่ไหวแน่
กองหลังตรงนี้เลย
โอ้ เสียง โอ้
ไอตัวนี้มันเลือดเยอะต้อง
เฮ้ย เฮ้ย เลือดเยอะไม่พอตัวใหญ่ด้วย ดูซิว่าเขาจะจัดการได้หรือเปล่า เรียบร้อย
เดี๋ยวเราต้องมันใช้ skill น้ำขีดดิวไหมเนี่ย
มา cooldown อยู่ตอนนี้ โอเคหมด cooldown เรียบร้อย เฮ้ย เสียง โอ้โอ้
ไอตัวนี้มันเข้าฐาน ไอตัวนี้มันเข้าฐานเรา
เฮ้ยอย่านะอย่าให้เขาฐานนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบเหยียบสิ เออเกือบ
แล้วเราจะเปิด auto skip นะ
ไม่ได้เปิด
อาจจะเล่นเพื่อฐาน
แล้วข้ามสคริปต์ด้วยซ้ำตัวเนี้ย เฮ้ย อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้แล้ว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 ไม่นะ ไม่ได้แล้ว โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ประวัติเกือบซ้ำรอย
โอ้ยโอ้ย
ประวัติเกือบซ้ำรอยเมื่อกี้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้ว
เกี่ยวดิ
แบบนี้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยไอตัวนี้บางไอตัวนี้บางอยู่ บางกรอบเลยอะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่บางเท่าไหร่ ก็ยังแบบ
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยปะทะกันเลย เอา โดยเร็ว เอ้ยอย่า โอ้
อุ้ยมันเกลียดอะไรตอนนี้วะ เฉียดแบบนี้เขาชอบอะไรเลยแบบเนี้ย
มันลางไม่ค่อยดีแล้วอะ
เขาไม่ชอบการเฉียด เฉียด
เฉียดแล้วแบบตอนแรกอะเตรียมตัวจะแพ้อีกรอบ รู้ไหมเมื่อกี้เกือบตายเวฟที่เพิ่งตายไปเมื่อกี้
แบบว่าเฉียดอะไรตอนนี้อีกแล้ว
ไม่รู้สิ
การเฉียดแบบนั้นเขาไม่ชอบมาก
น่าจะทำให้เราแบบ มันน่าจะเป็นการเตือนนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยขอระยะกว้างกว่านี้ ต้องเลเวล10ถึงจะใช้ skill ได้โอ้ เอาแล้วจะขว้างอะไรตอนนี้เนี่ย ชิบ ฟิว
เอสดู
เฮ้ยอย่าเข้าฐานนะ เฮ้ย โอ้ ไหวไหมนะเดี๋ยว
ไม่ไหวว่ะ
เอา ไม่